ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างบอมโช๊คซิ่ง <laughs> นี่รอบห้าโมงครับห้าโมงเย็น เหลืออยู่สี่ห้าคันครับยาริส มิเวก ฟอร์จูเนอร์วีออส แล้วก็สองพันยี่สิบสองครับ สองพันยี่สิบสอง ตัวนั้นรถมาซักผ้าครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรครับเพิ่งมา น่าจะทำสี่ตัว ตัวนี้มีเวกป้ายแดงครับจัดทรงครับหน้าหลัง ฟอร์จูเนอร์ทำโช้คหน้า พร้อมเปลี่ยนสปริง ตัวนี้มีสปริงมาเขาเจ้าของรถมีสปริงมา ตัวนี้จัดทรงหน้าหลังครับวีออส แล้วก็ยาริสครับ ยาริสทำโช้คหน้าครับโช้คหน้ารั่ว โชคหน้ารั่วครับยาริส ตอนนี้เวลาประมาณสัก ห้าโมงได้แล้วครับห้าโมงครึ่งแล้วครับ วันนี้น่าจะไม่รอดครับ คนนะครับไม่รอด ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับฝากกด subscribe ด้วยครับช่องช่างบอมโช๊คซิ่ง